เราก็เลยจัดดอกมาเต็มเลยนะคะ ต้อนรับสงกรานต์นะคะ ต้อนรับสงกรานต์เราต้องเราต้องใส่ดอกขนาดนี้เลยนะคะ
หลายอุบุยอยู่ ข่าวคุณบุญอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้วันอาทิตย์สุดหรรษามีใครว่างไหมเนี่ย หรือว่าทุกคนนอนหลับกันหมดแล้ว บรรยากาศฝนตกแบบ ชุ่มฉ่ำมากเลยนะ ตอนนี้อยากนอนมาก ช่างอยากจะนอน อยากจะปิดร้านนอนนะคะ แต่ว่าสาวๆดูสิคะ สาวๆ สาวๆเขากลับกันไม่ได้นะคะ เขามาทำสวย เขามาทำสวยกันเสร็จแล้ว แต่ก็กลับกันไม่ได้ วันนี้ที่ร้านเราก็บรรยากาศคึกคืนตั้งแต่เช้าเลยนะคะ นี่ค่ะสองสาวที่กำลังทำสีผมอยู่ เคสนี้นะคะ เคสนี้น้องอ้อมมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะ ขอคิวแรกนะคะเจ็ดโมงเช้าแต่ว่าวันนี้ฝนคงจะตกถึงทุ่มหนึ่งนะคะ ยืดผมเสร็จแล้วก็คงกลับไม่ได้ เพราะว่าฝนตกหนัก อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ของเคสนี้นะคะ เคสนี้น้องแพม มาทำสีสีจับจับค่ะ สีโทนเทา โทนเทาประกายม่วงหม่น เรากำลังทำการฟอกสี ตอนนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ร้านเรามีสูตรฟอกผมที่ไม่ต้องกลัวว่าผมจะพัง ผมจะเสียไปกว่าเดิมนะคะ ร้านเราสีเป๊ะมาก อยากได้โทนสีไหนเลือกมาเลย จัดมาเลย เรามีให้ทุกโทน สีแจ่มๆสำหรับสงกรานต์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสาวๆ สามสาวนี้ไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้นะคะ อ้าวเคสนี้ทำคิ้ว โอ้โห ทำคิ้วสวยมาก อ่า เคสนี้นะคะ เคยทำมากี่ปีแล้วนะ
สามค่ะ
เคยทำคิ้วมาแล้วสามปีแล้วก็ อ่า วันนี้อยากจะมาแก้คิ้ว อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ ทำเสร็จแล้ว เคสนี้เป็นเคสแก้คิ้ว อ่า ลบขึ้นโครงใหม่แล้วก็ลบเก็บส่วนเกินไปพร้อมกันในครั้งเดียวเลย ก็เราก็จะได้คิ้วที่เป๊ะปังขนาดนี้เลย หวัดดีค่ะน้องจีน หวัดดีค่ะไอรีน เป็นไงบ้างตอนทำเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย
เออ
นอนชิลสบายเลยใช่ไหม ตอนแรกก็คิดกลัวเนาะ
จ้ะ
กลัวว่าอ่าตอนที่จะทำมันจะเจ็บเหมือนร้านเดิมไหมใช่ไหม
ใช่
ค่ะ นี่ทำเสร็จใหม่ๆเราก็จะได้คิ้วที่เป๊ะปังแบบนี้เลยเนาะ ทีนี้เราก็มาดูเคสนี้กันอีกเคสหนึ่งเคสนี้ไม่เคยทำเคสนี้เป็นคิ้วใหม่ แต่เห็นเพื่อนทำสวย เห็นเพื่อนทำไปแล้วสวยก็เลยอยากทำบ้างคนนี้นะกลัวเข็มมาก <laughs> ตอนเตรียมเครื่องมือจะมองอยู่ตลอดเวลาเอ้ยเข็มมายังเข็มมายังนะคะคนนี้กลัวเข็มมากแล้วเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
นะไม่เจ็บเลยกลัวกันกลัวกลัวกลัวเข็มกลัวเข็มแต่ว่าตอนทำก็ไม่เจ็บแล้วก็ได้โค้งคิ้วที่เป๊ะสวยถูกใจนะคะแล้วมาดูเคสนี้ที่พาเพื่อนๆมานะคะ เคสนี้เป็นคิ้วที่เพิ่งจะลอกใหม่ๆเลย ลอกยังไม่หมดดีนะคะพอดีว่าทำไปแล้วสวยเพื่อนๆก็เลยอยากทำบ้างก็เลยพาเพื่อนมานะคะอันนี้คิ้วที่เราทำแล้วลอกลอกใหม่ๆเลยมันก็จะได้คิ้วที่เป๊ะแบบนี้เลยดูยังมีสะเก็ดสะเก็ดอยู่ตรงนี้ยังลอกไม่หมดนะคะ อันนี้ อ่าวันนั้นทำกันไปสามคนเนาะ
จ้ะ
นะทำสามคนแล้วก็ปังกันทุกคนเลยก็เลยพาเพื่อนๆมาอ่าทำสวยกันนะคะตอนนี้ข้างนอกก็ฝนตกเราก็เลยยังกลับกันไม่ได้ อันนี้นะคะ แล้วก็เรากำลังจะลงมือเชือดอีกเคสหนึ่ง อยู่ตรงนี้เชือดอีกเคสหนึ่ง ตอนนี้ บรรยากาศที่ร้านเรานะคะ เคสนี้ยังไม่เคยทำ แปะยาชาทิ้งไว้แล้วก็เราก็จะลุย คิ้วจัดคิ้วปังๆให้น้องนะคะเดี๋ยวถ้าใคร สนใจใน ทำสียืดดัดสักคิ้วต่อขนตาสวยๆต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะทักเข้ามาสอบถามคิวกันก่อนวันนี้ วันนี้ น่าจะว่างช่วงหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งนะคะวันนี้ก็มีจองกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ช่วงวันธรรมดาก็มีคิวจองกันมาพอสมควรแล้วค่ะเพื่อนๆพี่ๆถ้าอยากถ้าสนใจอยากให้เราดูแลในเรื่องของงานผมงานยืดสีผมสักคิ้ว เเคยทำคิ้วแล้วมีปัญหาอยากจะแก้สีอยากจะแก้ทรง ทำคิ้วมาแล้วไม่ถูกใจก็ทักเข้ามา อ่ะถามคิว สอบถามคิวได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราลุยงาน ทำคิ้วให้น้องก่อนนะคะ เดี๋ยวทำคิ้วให้น้องก่อน เดี๋ยวจะลงผลงานสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ที่ร้านเรารับ ทุกอย่างทั้งมสามสามเรา เอ่อเราชนะแล้วก็บัตรสวัสดิการนะคะ เพื่อนๆสามารถมาใช้บริการได้ค่ะ สอบถามคิวกันเข้ามา เพราะว่าร้านนี้เขาจะแน่นๆหน่อยนะคะ Beauty Number One ค่ะ ซอยวัดห้วยปราบจ้า ต่อแล้วลุยต่อแล้ว